เมื่อไหร่คุณครูจะสอนคำนี้กับหนูคะ When you teaching us เวลาที่เราเนี่ยอยากจะขอให้ครูนะคะ หรือว่าใครสักคนสอนเราคำศัพท์หรือว่าคำอะไรใด ๆ ก็ตามนะคะ เราไม่ควรที่จะพูดแบบนี้นะคะว่า when you teaching us เพราะว่าหนึ่งค่ะ ผิด grammar แล้วก็ทำให้คนฟังรู้สึกว่ามันไม่สุภาพด้วยค่ะ เราสามารถพูดแบบนี้ได้นะคะ ถ้าเกิดว่ามีมากกว่าคนเดียวนะคะ When will you be teaching us this word? แต่ถ้าเป็นคนเดียวนะคะ ก็เปลี่ยนจาก us เป็น me เช่น When will you be teaching me this word? ก็คือเมื่อไหร่ที่คุณจะสามารถสอนคำศัพท์คำนี้ฉันได้คะ หรือ When can you teach us this word? เหมือนกันเลยนะคะ ก็สลับจาก us ถ้าเกิดว่าหลายคนนะคะไปยืนรุมถามครูก็ใช้ us แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นเราคนเดียวก็ When can you teach me this word? เมื่อไหร่เนี่ยที่คุณจะสามารถสอนพวกเราก็คือ us หรือว่าสอนฉันได้คะ หรือ Would you teach us this word? คุณจะสามารถสอนคำศัพท์พวกเรา หรือว่าคำคำนี้ได้ไหมคะ Do you mind teaching me this word? คือคุณจะโอเคไหมคะ คุณครูจะโอเคไหมคะ ถ้าจะสอนคำศัพท์คำนี้ หรือ Can you please teach me this word? ครูคะหรือว่าคนคนนั้นก็ได้นะคะ คุณช่วยแบบสอนคำศัพท์ฉันคำนี้หน่อยได้ไหมคะ หรือนะคะ I'm not sure how to use this word. เอ่อฉันไม่แน่ใจเลยค่ะว่าจะใช้คำศัพท์คำนี้ยังไง Can you please teach me? คือคุณช่วยสอนฉันคำนี้หน่อยได้ไหมคะ ยอมรับมาซะดีๆนะคะว่าใครเนี่ยเคยพูดแบบว่า when you teaching us นะคะเพราะจริงๆแล้วพี่วิกเอามาจากตรงคอมเมนต์นะคะ เวลานักเรียนคอมเมนต์ยอมรับมาเลยนะคะว่าใครเนี่ยเคยพูดแล้วก็ผิด grammar แล้วก็ไม่แน่ใจว่าพูดแล้วสุภาพหรือเปล่านะคะ ลองคอมเมนต์มาดูนะคะ หรือไม่งั้นก็ขอดาวตึ้งๆหลายๆดวงหน่อยแล้วกันนะคะ
สำหรับใครที่ชอบดูวิดีโอ หนึ่ง นาทีซ้ำไปมา ก็อย่าลืมกดเปิด notification รับการแจ้งเตือนจากเพจ Facebook ครูพี่วิกด้วยนะคะ